เรื่องสิ้นทางเลือกเหลือทางแลกตอนที่ 2 โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
เชิญท่านทั้งหลายวางมือลง ไม่ต้องพนมมือ เรามาพูดกันก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน จะมืดจะค่ำ ตอกย้ำ ซ้ำเตือน บทข้อวัดปฏิบัติปฏิปทาที่เราทั้งหลายได้กระทำกันมา โดยเมื่อวานนี้ภาคเย็นๆเราได้ พูดกันในเรื่องอานาปานสติ จนครบ16ขั้นตอน ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้พูดให้มันละเอียดก็พอจะเป็น โครงสร้าง เป็นแนวสังเขป พอจะจับจุดในการภาวนาได้ ให้เราถือเสียว่าภาคนี้เป็นภาคเสขปฏิปทา คือการปฏิบัติตามแนวทางแห่งพระเสขบุคคลในศาสนา เมื่อเช้าเราได้พูดถึงเรื่อง ผู้ไม่มี คุณธรรมอันเป็นไปเพื่อให้เกิดความเป็นไข่เน่าให้มันเกิดอาการฟักออก มันประกอบกันอานาปานสติตลอดทั้งใน ข้อปฏิบัติต่างๆมาเนี่ยมันประกอบกัน หลักธรรมจริยะ15และก็การเจริญอานาปานสติ เราพูดกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจชัดเจนขึ้น ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่เป็นการทรมานตนเองเราจะตื่นมาตั้งแต่ตีหนึ่งหรืออาจจะตื่นมาตั้งแต่เที่ยงคืน ก็ควรจะถือว่ามันเป็นกำไร อย่าเข้าใจว่า มันอดหลับอดนอนมันทรมานเจ้าของ มันทรมานกิเลสคือว่านั่นนะสมน้ำหน้า มันไม่มีเวลาต่อไปนี่บ้านเมืองนับมือสิบ่คือเก่า วัดวาอาราม <coughs> จะถูก จำกัดตัวลงสังคมจะบีบคั้นเข้ามาเอง มากขึ้น พระสงฆ์นับวันจะน้อยลง เอ๊ะผมว่าอะไรมันแหบมันเกลือเหลือเกิน จะเป็นที่ เสียงหรือมันเป็นที่เครื่องอันเนี้ย ต่อไปนี้เราจะหาโอกาสมานั่งสมาธิโดยเวลาอันเต็ม เปลี่ยนอย่างนี้จะหายาก นับวันที่จะหายากมากขึ้น ผมว่าคงจะเลิกใช้นี่ดีกว่าพูดไปเท่าไหร่ก็ยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีก ถ้าเรา <coughs> อยู่กันเงียบๆมันจะได้ยินเสียงที่ดีกว่ามันไม่เป็นเสียงธรรมชาติ บ้านเมืองมันไม่เหมือนเก่า ปัจจุบันนี้ แม้แต่กฎหมายรัฐธรรมนูญ ของประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ เขาก็ไม่เซ็นรับรองเอาพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วเราจะว่าอย่างไร เราอยู่ได้ด้วย สถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้น ที่มีในบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ถึงแม้จะไม่มีรัฐธรรมนูญแห่งการปกครอง ประเทศไทยตั้งแต่ปี 2575 เป็นประชาธิปไตยมา แต่กฎมนเทียนบานกฎ ของพระราชาในราชสำนักของแผ่นดินนี้ ก็บอกชัดว่า พระมหากษัตริย์จะต้องเป็นพุทธมามกะ เป็นศาสนาอื่นไม่ได้ บ้านเมืองของเราโดยเฉพาะประเทศไทยเรา จึงอยู่มาได้ด้วย ความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมว่าเป็นโชคดีของพวกเรา ถ้าเกิดว่าบุญเราน้อยไป สถาบันพระมหากษัตริย์ หมดไปจากแผ่นดินนี้จากบ้านนี้เมืองนี้ อะไรจะเกิดขึ้น กับพระพุทธศาสนา อยากจะให้เราทั้งหลายได้คิดกันดูว่า ประเทศอินเดียนั่นเป็นบ้านเกิดของพระพุทธเจ้า มีมหาราชผู้ยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศกนี่ถือว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีอำนาจแผ่ไปจนถึงยุโรปไปจนถึงกรีก อินเดีย16แคว้นได้รวมเป็นประเทศอินเดียด้วยอำนาจความสามารถอันยิ่งใหญ่ของท่านผู้นี้ แต่ท่านผู้นี้เมื่อหัวใจได้หล่อหลอมด้วยอำนาจแห่งพุทธธรรม จิตใจที่เคยเป็นนักรบที่เก่งกล้าเกรียงไกร ก็กลายเป็นจิตใจที่อ่อนโยนเมตตาปราณีเลิกแม้กระทั่งกินเนื้อสัตว์ พระองค์จึงไม่ใช้อำนาจ ของจักรพรรดิบังคับคนในมหาอาณาจักรอันไพศาลของพระองค์มานับถือศาสนาพุทธ แต่พระองค์จะทรงวิงวอน ตอก ลงไปในหลักศิลาจารึกว่า ทุกคนที่เกิดอยู่ในแว่นแคว้นของข้า เป็นลูกของข้า จะต้องขึ้นสวรรค์ กับข้า ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม ตามที่ข้าพาประพฤติปฏิบัติ เป็นการประกาศที่ชักชวนด้วยเมตตาธรรม แต่ไม่ได้ใช้อำนาจ เมื่อหมดสมัยพระเจ้าอโศกไปชั่ว 3-4 รัชสมัย พุทธศาสนาก็เริ่มสั่นคลอน และไม่นานพุทธศาสนาก็หมดไปหมดไป พ.ศ. 1700 กว่าๆพุทธศาสนาก็หมดไป ทำไมเมื่อพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มีอำนาจ จึงไม่ใช้อำนาจนั้น บังคับ กฎเกณฑ์ให้คนทั้งหลายมานับถือพุทธศาสนา พุทธศาสนาเป็นศาสนาละเอียดอ่อนเกินไป เป็นศาสนาที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยความนุ่มนวลเมตตาปราณีไม่มีความรุนแรงแข็งกร้าว ไม่นิยมอำนาจและไม่บ้าคลั่งเหมือน ลัทธิอื่น เพราะนั้นธงชัยแห่งพุทธศาสนา เมื่อปรากฏตัวขึ้นในแผ่นดินใด จะเห็นธงสวัสดิกะ ทรงธงของพระเจ้าอโศก ธงสวัสดิกะ เป็นรูปธรรมจักรแล้วก็จะมีตัวอักษรตุรกู ว่าสุทธิปัญญา เมตตาขันติ จำไว้ให้ดีว่าสี่อันนี้เป็นธงชัยธงสวัสดิกะ สุทธิความบริสุทธิ์ ปัญญาความเข้าใจแจ่มแจ้งสภาวะธรรมชาติโลกธรรมชาติมนุษย์ เมตตาความรักความเอื้ออาทรความเอ็นดูกรุณาต่อกันและกัน ขันติความอดทน ต่อการเบียดเบียนการผู้ร้ายการกระทำร้าย จากเพื่อนมนุษย์จากคนอื่น เพราะนั้นพุทธศาสนาเมื่อมีธงสวัสดิกะนี้ขึ้น จะไปสู่แผ่นดินใดก็ไม่เบียดเบียน จึงเป็นเหตุให้ศาสนาอื่น ที่นิยมความรุนแรงแข็งกร้าวเนี่ย เบียดเบียนพุทธศาสนาให้หมดไปหมดไป เวลาใดพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นหมดอำนาจเปลี่ยนวงกษัตริย์ กษัตริย์ไม่นับถือพุทธศาสนา เมื่อนั้น พุทธศาสนาก็สั่นคลอนอับแสงแล้วก็หมดไป ประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลก ที่มีพระมหากษัตริย์ ไม่เปลี่ยนวงจากศาสนาอื่นแม้จะเปลี่ยนราชวงศ์เปลี่ยนราชธานี แต่พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ก็นับถือพุทธศาสนา เริ่มตั้งแต่อาณาจักร อ้ายลาวไอเหลา หนานเจ้าน่านเจ้า ตั้งแต่น้องแสตาริฟู น้องกระแสแสนยานหรือจะย้อนมาสู่แผ่นดินที่เราอยู่ แผ่นดินสุวรรณภูมิที่เราอยู่โดยเฉพาะลุ่มน้ำโขงพ.ศ. 8สร้างพระธาตุพนมก็เกี่ยวโยงกับพระมหากษัตริย์ พระเจ้าสุวรรณพิงคาร เจ้าเมืองหนองหาน เจ้าเมือง หนองหานสกลทวาปี สกลนั่นแปลว่าทั้งหมดใหญ่หลวงวาปีแปลว่าหนอง หนองซึ่งใหญ่กว่าหนองทั้งหมดวาปีแปลว่าหนอง พระเจ้าสุวรรณพิงคารเจ้าเมืองหนองหานสกลทวาปี แล้วก็พญาอินทปฐานครพญาคำแดงพญาจุลนีพมทัตเราจะเห็นได้ว่าผูกพันกัน พระเจ้าแผ่นดินเหล่านี้ยอมได้แม้แต่จะตัดหัว พญาสุวรรณพิงคารนี้ถอดพระขันออกจะตัดคอตนเอง บูชาลงในพระธาตุ นั่นคือความเลื่อมใสสุดหัวใจ พระอัครมเหสีพระนางนาราเจงเวงได้พูดว่าเมื่อพระองค์มีพระชนมายุอยู่ก็เหมือนมีรัตนะทั้งปวงพระองค์ย่อมใช้ชีวิตที่มีอยู่นี้ทำประโยชน์ แก่มวลไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์พระสกนิกรประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นจะเป็นการบูชาที่ยิ่งใหญ่กว่าการตัดหัวลงบูชาพ.ศ. 8สร้างพระธาตุพนมจนถึงวันนี้ 2538 ตัด 8 ออกไปแผ่นดินนี้มีพุทธศาสนายืนยาวมา 2530 ปี พิเศษที่สุดหนึ่งเดียวในโลกพระพุทธเจ้าเคยพูดว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมัยใดบ้านเมืองสงบร่มเย็นไม่ก่อการกำเริบเซิบสารในป่าดง ประชาชนมองกันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักยังบุตรน้อยๆของตนเองให้ฟ้อนรำอยู่บนอก บ้านเมืองสงบร่มเย็นอยู่เช่นนั้นไม่ก่อการกำเริบในป่าดง เวลานั้นเป็นเวลาที่พวกเธอควรจะรีบกระทำความเพียร ให้เข้าถึงธรรมที่ยังไม่เข้าถึงให้เห็นแจ้งธรรมที่ยังไม่เห็นแจ้งให้บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ จะมีสมัยอื่นอีก ที่ จะเกิดการกำเริบเสบสารในป่าดงความสมัครสมานสามัคคีไม่มีจะเกิดการจราจร เมื่อนั้นการที่เธอจะเพ่งพินิจ พระสัทธรรมอันละเอียดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่าย ที่กล่าวมานี้ เป็นเครื่องเตือนใจปลุกเราให้เรากระทำความเพียร บ้านอื่นเมืองอื่นหมดแล้วนะ หมดแล้วศาสนาพุทธนั้นเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์กันหมดแล้วประเทศลาวเนี่ย เดี๋ยวผมไปแสดงธรรมเมื่อเดือนเมษา ถ้าเป็นคนที่ยังไม่ตายก็เหมือนคนเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ เหลือแต่เณรห่มผ้าเหลืองแอะแห่แอะแห่พระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ในวัดในว่าบ่จักยัง แนวสูตรแนวเฮียนราชโตวาจลโตวามนุสสโตวาอมนุสสโตวาปีนขึ้นปลายไม้ผลโตน้ำตามนิดหน่อย เล่นน้ำ จากมันตะเว้น คำสำใดปิดหมักยางเป็นปุ่มมักเจน ชาวบ้านยังเลื่อมใส ย่านแต่พระตาย ย่านแต่บ่ได้บุญ ตี 3มาปลุกล่ะ ต้มไก่ห่อนอายตรวจมาแล้วญาทานปลุกลุกขึ้นมากินข้าว18ญาทานมื้อนั้นผมนอนอยู่ใต้ห้องมะแง้วก็มาปลุก ผมบ่กินน้ำเขาเจ้าเราไปเบิ่ง ชาวบ้านนั้นมีศรัทธาเลื่อมใส แต่อย่าลืมว่าชาวบ้านธรรมดาเนี่ย เขาเอาศาสนาไว้ไม่อยู่ดอก บ้านเมืองนั้นมันเปลี่ยนแปลงจากส่วนบนลงข้างล่าง โดยเฉพาะประเทศที่ด้อยพัฒนา เมื่อใดเจ้านายทั้งหลายไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธรรม เมื่อนั้นพึงรู้เถิดว่าบัดนี้พุทธศาสนา จะถึงคราวอวสาน คนโบราณว่าอัศจรรย์ใจโอโอทองสังมาแตกบัดกะโปหมกเผาสังมาหมันโกโอ โอทองคำ ภาชนะทองคำ ที่สวยงามล้ำค่าแต่มันแตกสลาย เหลือเพียงกะลามะพร้าว หมายก็ว่าเจ้าใหญ่นายโตจิตใจแตกใจเพ่ เขาบ่เชื่อซ้ำว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีศาสตร์นี่ศาสนามีถ้าเขาเชื่อเขาสิโกงกันกินบ้านกินเมืองอย่างกระดอกกระเดียว เดี๋ยวนี้งบประมาณแผ่นดิน800,000 ล้าน นั่นแหละเป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐของพวกโอทองคำทั้งหลายที่กำลังกินกันอยู่ ชาวบ้านของเราเนี่ยอย่างเมื่อเช้าเราไปบิณฑบาต แล้วเบิ่งมื้อเช้าเป็นจังใด เป็นแต่ศาสนาเฮาสิยังดนเนาะ เข้าแถวกันเป็นแถว260กว่าคน ผมอยู่ข้างหน้า บางคนเอาแต่อาหารมาใส่แล้วก็ไป บ้านหนองบัวสิม ถ้าเราจะวัดดูการให้ทานเนี่ยเหมือนศาสนาจักยังอยู่นาน แต่อย่าลืมว่าศาสนายุคสุดท้ายเนี่ยคนจะทานเก่งๆแต่คนจะไม่รู้จักการปฏิบัติธรรมศีลสมาธิปัญญา เนี่ยพอย่างมามื้อนี่ผมอุตส่าห์จู้มาคุยมา อยากได้ไม่กันเท่า ผมก็ว่าสิให้เนี่ย ไม่กันเท่านี่เป็นเขากระทิงเขาเอามาถวาย เอามาจากพม่า เขาบอกว่าเป็นมูลมรดกของปู่เขา เคารพศรัทธาอาจารย์บ่มีอีหยังให้ขอถวายอาจารย์อาจารย์อย่าให้ไผเด้อเพิ่นมาเห็นเพิ่นมาลูกๆค่ำๆโอ้ยคักเด้อยากได้เด้ผมว่าอยากได้มาแม่มาปฏิบัติธรรมนี่7 วัน มานั่งสมาธินะโมเนี่ย ว้าว่าฉัน ได้บ่เฮ้ยว่าฉัน บ่กล้านั่นเนี่ยพอนั่น ให้ผมจ้างผมก็ยังสิจ้างอยู่หั่นเราก็ยังบ่กล้าเนี่ยนะมาปฏิบัติธรรมย่านบ่ได้สูบยาย่านบ่ได้เคี่ยวหมาก ย่านผ้านั่งดนย่านตาย แต่ถ้าพูดถึงการให้ทานเนี่ย เขาจะเห็นว่าชาวบ้านให้ทานมาก ย่ามศาสนาเพิ่นสวยลง คนที่พ่อใจสางกินท่านคือสีเฮื่องหง แต่ว่าสังฆเจ้าศีลสิเสาเสื่อมลง พระสงฆ์ จะใจต่ำลง ชาวบ้านใจสูงให้ทาน เป็นหยังเขาเจ้าจึงให้ทานหลาย พวกนี้เป็นชาวบ้านที่สืบทอดมาแต่พ่อแต่แม่ พ่อแม่เคยทำบุญทำทานเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี เอิ้นว่ามรดกทางวิญญาณทางจิตใจเหลือไว้มาจากบรรพบุรุษว่าชาติหน้ามีบาปมีบุญมี ชาตินี้เราพออยู่พอกินก็ให้ทานบางคนรวยมากก็ให้ทานมาก แต่พวกที่มีอำนาจบริหารตุลาการนิติบัญญัติในรัฐสภาที่เลือกตั้งกันเข้าไปนั้นเขาบ่เชื่อซ้ำว่าบาปมีบุญมีจำนวนนวลน้อยมากที่เขาจะเชื่อเพราะเหตุนั้นพวกเราบ่ควรจะกินแสบนอนหลับปันใด ควรจะรีบกระทำความเพียรตื่นเด็กลุกเช้าคือเฮาเฮ็ดคันมันตายมับมื้อนี้ก็บ่ให้มันขาดทุน สิบ่ไปตกนรกน้ำไผเฮาเนี่ย ตายวันนี้กล้าเผชิญหน้ากับยมพบาลได้ว่าฉันได้กระทำมาอย่างเต็มที่ ซึ่งคุณงามความดี เกิดไม่เฮ็ดอีกเพราะอนาคตต่อไปนี่ผมว่าไม่น่าไว้ใจพุทธศาสนาเรา สิอยู่ได้ไปดลปานใด วัดวาอารามนี่เรามีที่มีทาง จะมีเป็นหมื่นไร่เขาให้15 ไร่ เป็นไปได้ไหมว่าทางกฎหมายเราก็ถูกครอบงำแทรกแซงแล้ว ทางการศึกษาเราก็ถูกครอบงำถูกแทรกแซงแล้วจากขบวนการใดขบวนการนั้น การศึกษา9ปียืดออกมาเนี่ยตัดกำลังคุมกำเนิดเณร 2540 เบิดเณรน้อยสิมาบวช การศึกษาทั่วประเทศภาคบังคับ9ปี เฮาสิต้องไปเอาเณร12ปันนาผลมาบวช เฮาสิต้องไปเอาเณรลัดฉานเมืองพม่าไทยใหญ่ผลมาบวช เพราะพวกนั้นทุกข์ยากกว่าเฮายังอยากบวช ไทเฮาในสิเถิกตัดกำลังไปแล้ว เณรน้อยๆมาบวชนั่นข้าเจ้ามีบุญหลายเด้ ผู้ใดบวชแต่เป็นเณรน้อยๆเนี่ยคือข้าเจ้าบวชบุญข้าเจ้าหลาย ต่อไปในบุญข้าเจ้าสิเบิดแล้วจะถือภาครัฐยื่นมือออกมารับเป็นการศึกษาภาคบังคับ คอยดูนกตัวนั้นหน่อยเด้อช่วยมันกลัวแมวจะกินมัน มันจับใครก็อยู่เฉยๆไว้ให้มันนอนซะ อุทิศจาคะ เอาบาไหลเป็นคอนให้กับมัน ที่นี่อย่างในวัดวาอารามนี่ เขาให้เพียง15ไร่ เหลือนั้นไปไหน เราจะมีหมื่นไร่เราจะซื้อมาปลูกป่าปลูกดงก็ตาม เขาให้พระ ช่วยอนุรักษ์คุ้มครองได้อยู่ แต่ว่าถ้ามติครม.ออกมาอย่างไรก็สุดแล้ว ตรงนี้เป็นความที่น่ากลัว เพราะครม.คือคณะรัฐมนตรีนั้นจักมีวันหนึ่งในรัฐสภาไทย จักไม่มีนายกที่ถือพุทธศาสนา จักไม่มีรัฐมนตรีครม.ที่ถือพุทธศาสนา เพราะเงินซื้อได้ รัฐธรรมนูญของเราไม่เคยมีบทบัญญัติไว้ว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีภายใต้รัฐธรรมนูญนี้ต้องเป็นพุทธมามกะ ใครก็ได้ ตรงนี้เราน่ากลัวมาก ผมดูแล้วพวกเราเนี่ย ถ้าเห็นว่าจะเอาบ้านเอาเมืองเอาศาสนาไม่อยู่เราจงรีบเอาตัวเราให้เข้าถึงธรรม อย่าหวังไปอะไรมากมาย ทำประโยชน์ที่ทำไปเนี่ยทำไปเถอะ มันไม่เสียแรงเปล่าเป็นประโยชน์แก่จิตใจเราเองการเสียสละ อดทนทำสิ่งที่ดีที่งามเพื่ออัตตถังปรัตถังอุปยัตถัง ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเหมือนเราพูดกันเมื่อเช้า ตอนนี้เรามาทำประโยชน์ตน มาเจริญ ศีลสมาธิปัญญา ตาม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราไม่มีทางเลือก เรามีแต่ทางแลก ทางเลือกอื่นใดไม่มีพระพุทธเจ้าเลือกให้แล้ว อริยมรรค มีองค์8ย่อลงมาเป็น3ศีลสมาธิปัญญา อริโยอัตถังคิโกมัคโคพรหมจริยัง อริยมรรคมีองค์8นี้แหละคือพรหมจรรย์ พรหมจรรย์นี้แหละคือตัวศาสนา เราก็เลยประหยัดในการค้นหาพระพุทธเจ้าท่านค้นไว้แล้ว ท่านบอกว่า รอยเท้าไม่มีในอากาศ อากาเสวปะทังนัตถิ สมโนนัตถิพาหิโร สังขาราสสตานัตถินัตถิพุทธานมินชิตัง รอยเท้าย่อมไม่มีในอากาศฉันใด สมณะ ที่ 1ที่ 2ที่ 3ที่ 4คือพระโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ รวมเป็นสมณะ ที่ 1 2 3 4จักไม่มีนอกจากธรรมวินัยคือนอกจากอริยมรรคเนี่ย เพราะนั้นอริยมรรคนี้อยู่ไหน อยู่ที่ศีลสมาธิปัญญาที่เรากำลังประพฤติปฏิบัติ ความเข้าใจอันถูกต้อง ความคิด ครุ่นคิดปรารถนาอันถูกต้อง นี่ ส่วนหนึ่งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ เป็นปัญญา การพูดจาถูกต้องการกระทำการงานถูกต้องการเลี้ยงชีวิตถูกต้อง เป็นส่วนของศีล ทีนี้ความเพียรสัมมาวายามะ ที่ถูกต้องสัมมาสติสัมมาสมาธิมีสติ ที่ถูกต้องมีสมาธิถูกต้องสามอันหลังนี้เป็นสมาธิ ในการปฏิบัติ จริงๆเราจะเริ่มต้นกันด้วยปัญญา เวลาเราศึกษาเราใช้คำว่าศีล สมาธิปัญญา แต่เวลาในการปฏิบัติจริงๆจะเริ่มด้วยปัญญา ศีล สมาธิ หลังจากนั้นก็มาถึงญาณทัศนะก็คือปัญญานั่นแหละแต่เป็นปัญญาที่ ละเอียดอ่อนยิ่งกว่าเก่าอีก ปัญญาตัวแรก คำเป็นคือเฮ็ดไห้ใส่หน้าก็คือเขาปลูก เอามากินบ่พอจะอิ่มหมดแล้วแล้ว มันสิเบิด บ่ได้เพราะสิได้เต็มเหล่าแต่ว่าเขาปลูกกระท่อหนึ่งสองกระท่อนั้น เมื่อปลูกลงในไห้ในหน้าที่ดีแล้ว มันสิเป็นหมากเป็นห่วงหลายมันนี่ได้เต็มเหล่าเต็มเงี้ยได้กิน เขาปลูกนั่น มันหน่อยแต่ว่าบัดปลูกแล้วมันสิขยายผลได้หลาย ปัญญาตัวแรกสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ ตัวนี้เป็นตัวปัญญา ความเข้าใจถูกต้อง ความดำริปรารถนาที่ถูกต้อง แล้วก็มาถึงเมื่อมีความเข้าใจอย่างถูกต้องมีความปรารถนาอย่างถูกต้องแล้วมันก็มีการพูดจาอย่างถูกต้องการกระทำที่ถูกต้อง แล้วมันก็มีการเลี้ยงชีพอย่างถูกต้องไม่เบียดเบียนไม่หลอกลวงไม่เอารัดไม่เอาเปรียบ ส่วนนี้เป็นส่วนศีล อาชีวะปริสุทธิศีลนี่ศีลการเลี้ยงชีพนี่ยังมารวมอยู่ในศีล ช่วงหลัง สติสมาธิ ความภาคเพียรและก็สติสมาธิเนี่ยเป็นตัวสมาธิ เมื่อมีศีลมีสมาธิดีแล้วก็จะเกิดปัญญาอีกแบบหนึ่ง ปัญญาแรกๆเรียกว่าโลกิยะ สัมมาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัมมาทิฏฐินี่มีสองเป็นไฉน โลกิยะสัมมาทิฏฐิ อันหนึ่งและ สัมมาทิฏฐิอันเป็นไปเพื่อโลกุตระเพื่อความหลุดพ้นออกไปเหนือโลก สัมมาทิฏฐิจึงมีสองระดับอย่าสับสน ที่บอกว่าปัญญาสมาธิปัญญาศีลสมาธิ แล้วก็มาถึงญาณทัศนะ ต่อมาก็มาถึงวิมุตติ ไอ้ปัญญาแรกนั้น หมายถึง สัมมาทิฏฐิชั้นโลกี โลกิยะสัมมาทิฏฐิมีบุญเป็นวิบาก เชื่อไว้ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติหน้ามี การกระทำใดๆมีผลไม่ว่ากระทำดีไม่ว่ากระทำชั่วการที่เรามานั่งสมาธิตั้งแต่ตี 1ตี 2จนสว่างเรามานั่งภาคเย็นๆตั้งแต่บ่าย 2:30 3 โมงมาจนถึงป่านนี้มันมีผล เชื่อเถอะว่ามันมีผล เราอาจจะไม่รู้เลยว่ามันมีผลอย่างไร บางคนอาจจะคิดว่าไม่เห็นมันได้อะไร นั่งรับหูรับตาซื่อๆได้ยังว่าซั่น มันบ่ได้ มันได้อยู่ห้องบ่หูเมื่อ จิตใจมันใหญ่กาหนาบานมามือละเล็กละน้อยคือปลูกต้นไม้ เอาหดน้ำกูมือ พรวนดินให้มันหดน้ำใส่ปุ๋ยพอประมาณ มันใหญ่ขึ้นน้ำกูมือเฮาบ่หูเมื่อ หลายวันเข้า จูจีจมจูมดอกหลายพันมือเป็นต้นใหญ่สูงเป็นหมากเป็นหน่วย มันค่อยใหญ่ขึ้นจิตใจนี่คือกัน ศรัทธานี่บางคนอาจจะยังไม่มีเลย ในที่เรามาในบางคนอาจจะยังไม่มีศรัทธา แต่พอทำไป ทำไปข่มใจทำฝืนใจทำโดยเชื่อว่ามันต้องมีผลไม่ได้มีผลมากก็ต้องมีผลน้อยการกระทำ แต่เมื่อทำไปทำไปจะถึงจุดหนึ่ง ศรัทธาจะงอกงามขึ้นมาเองศรัทธานี่ท่านเปรียบเหมือนราก การปลูกต้นไม้ ไม่ยังออกมาก่อน ปูจัน ไม่ยังออกมาก่อนเขาปลูกเม็ดมังไม้ ใบมันว่าสันแสดงว่าเฒ่า70 กว่าปียังบ่หูจัก หากมันโตออกมาก่อน มักทั่วงอก อย่า สังเกตเด้ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าศรัทธา นิวิถามู